ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อันประกอบด้วยท้องทะเลที่กว้างใหญ่กว่า สองร้อยสอง ล้านไร่ ผืนป่าชายเลนกว่า สองจุดแปด ล้านไร่ เกาะในความรับผิดชอบจำนวน ห้าร้อยสามสิบสาม เกาะ และความยาวชายฝั่งทะเล สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร โดยมีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ทำหน้าที่ในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู บริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมถึงป่าชายเลน เพื่อคงความสมบูรณ์ มั่งคั่ง สมดุลและยั่งยืน อีกทั้งเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีโครงสร้างหน่วยงานประกอบด้วย ห้า หน่วยงานส่วนกลาง ทั้งนี้ นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้สนับสนุนและผลักดันให้มีการแบ่งส่วนราชการ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งใหม่ โดยเห็นชอบและลงนามเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานดังกล่าว เกิดจากวิสัยทัศน์ของนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครั้งยังดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้พยายามปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงาน ให้สามารถรองรับและตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โครงสร้างหน่วยงานปัจจุบันประกอบด้วย เจ็ด หน่วยงานส่วนกลาง และ เจ็ด หน่วยงานส่วนภูมิภาค โดยมีภารกิจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมทั้งป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง เพื่อความมั่งคั่ง สมดุล และยั่งยืนของประเทศไทย เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ สำหรับผลการดำเนินงานในการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปได้ดังนี้ ป่าชายเลน จากพื้นที่ป่าชายเลน สองล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า ไร่ ได้มีการบริหารจัดการดังนี้ กำหนดพื้นที่ป่าชายเลนอนุรักษ์ตามมาตรา สิบแปด และกำหนดมาตรการคุ้มครองตามมาตรา ยี่สิบสาม ดำเนินงานในพื้นที่ แปด จังหวัด รวมพื้นที่โดยประมาณกว่า ศูนย์จุดหกเก้า ล้านไร่ ฟื้นฟูและปลูกป่าในพื้นที่ป่าชายเลนจำนวน สี่พัน ไร่ ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการปลูกป่า โดยใช้เงินทดแทนจำนวนอีกกว่า ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดสองเจ็ด ไร่ ในพื้นที่ สิบ จังหวัดมีการจัดการที่อยู่อาศัยในพื้นที่ป่าชายเลน สองร้อยสิบสี่ ชุมชน จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน รวมพื้นที่มากกว่า สี่ พันหกร้อยห้าสิบเก้า ไร่ พัฒนาพื้นที่ป่าชายเลน ให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ให้กับประชาชนตามโครงการป่าในเมือง สวนป่าประชารัฐ เพื่อความสุขของคนไทยจำนวน ยี่สิบ แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ สิบหก จังหวัดชายฝั่งทะเล นอกจากนี้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ดำเนินการขอเพิกถอนป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองหัวเขียว และเกาะซุย บางส่วน ซึ่งเป็นพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง และเทศบาลเมืองระนอง ขอใช้ประโยชน์เดิมจำนวน สาม แปลง เนื้อที่ ห้าร้อยยี่สิบจุดแปดหก ไร่ ซึ่งใบอนุญาตการใช้ประโยชน์ที่ดินขาดอายุลงนานกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อส่งมอบให้กรมธนารักษ์นำไปบริหารจัดการตามกฎหมาย พร้อมทั้งได้ตรวจพิสูจน์สิทธิ์ของผู้ถือครองในพื้นที่ดังกล่าวแล้วกว่า เก้าร้อย ราย และได้นำเสนอคณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินให้ความเห็นชอบแล้ว เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ เพื่อทราบและให้ความเห็นชอบ แล้วจะได้เสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาเห็นชอบแนวทาง และร่างกฎกระทรวงเพิกถอนป่าสงวนแห่งชาติในพื้นที่ และส่งมอบให้กรมธนารักษ์ไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนชาวระนองได้อย่างยั่งยืน มีการจัดตั้งสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรอเก้าขึ้น บริเวณบ้านเสม็ดงาม จังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นแหล่งรวบรวม และจัดการแสดงพันไม้ป่าชายเลนจากส่วนต่างๆของโลก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา วิจัย และการท่องเที่ยว จากพื้นที่แนวปะการังทั้งหมดของประเทศไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันยี่สิบห้า ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการฟื้นฟูปะการัง โดยการปลูกเสริมจำนวน สองแสนสี่หมื่น กิ่ง ในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ บริเวณเก้าจังหวัดชายฝั่งทะเล ศึกษาสถานการณ์ปะการังฟอกขาว และโรคปะการัง เพื่อหาแนวทางในการบริหารจัดการและฟื้นฟูต่อไป ในส่วนของหญ้าทะเลที่มีพื้นที่รวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ไร่นั้น ได้มีการปลูกหญ้าทะเลเพิ่มเติมในแหล่งเสื่อมโทรมจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้น ในพื้นที่ไม่น้อยกว่า สิบสาม ไร่ ในพื้นที่ สี่ จังหวัด สำหรับสัตว์ทะเลที่พบในประเทศไทยได้แก่โลมาและวาฬกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิด เต่าทะเลจำนวน ห้า ชนิด และพยูน หนึ่ง ชนิด โดยมีการบันทึกสถิติการพบโลมาอิราวดีกว่า ห้าร้อยเก้าสิบห้า ตัว โลมาหลังโหนกกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว โลมาปากขวด สี่สิบ ตัว และวาฬบูด้า หกสิบ ตัว และมีการบันทึกการพบฉลามวาฬทั้งฝั่งทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามันจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้า ตัว จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์เต่ามะเฟือง บริเวณหาดคึกคัก จังหวัดพังงาขึ้น เพื่อติดตามสถานการณ์การฟักไข่ของเต่ามะเฟือง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดตั้งศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก จังหวัดภูเก็ตขึ้น เพื่อรักษาและช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก รวมทั้งจัดอบรมให้ความรู้แก่เครือข่าย และอาสาสมัครในการช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากเบื้องต้น นับตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบการวางไข่ของเต่ามะเฟืองในพื้นที่จังหวัดพังงาและภูเก็ตจำนวน สิบห้า รัง ได้ลูกเต่าทะเลกว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวจาก สิบเอ็ด รัง นอกจากนี้ยังพบการวางไข่ของเต่าตะหนุอีกจำนวน เก้าสิบหก รัง ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัด และเต่ากระอีกกว่า เจ็ดสิบสอง รัง ในจังหวัดชุมพรและชลบุรี กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้จัดกิจกรรมเก็บขยะตกค้างในระบบนิเวศที่สำคัญและพื้นที่จังหวัดชายทะเลทั้ง ยี่สิบสี่ จังหวัดรวม ห้าสิบหก พื้นที่รวบรวมขยะได้กว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ชิ้น ซึ่งมีน้ำหนักถึง หกสิบหก ตัน และจัดทำมาตรการการลดปริมาณขยะลงสู่ทะเลใน สิบ พื้นที่ พร้อมๆกับการศึกษาวิจัยผลกระทบของขยะต่อระบบนิเวศ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้จัดทำปะการังเทียมรวมแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น แท่ง ในพื้นที่ สิบแปด จังหวัด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดวางปะการังเทียมจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสิบ แท่ง ใน สิบสี่ แห่ง เก้า จังหวัด รวมทั้งร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทย สำรวจและผลิตจำกัด และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดทำโครงการนำร่องการใช้ขาแท่นหลุมผลิตปิโตรเลียม ไปจัดวางเป็นปะการังเทียม จำนวน เจ็ด ขา บริเวณเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย หรือ ไอ ยู ยู ได้ควบคุมตรวจสอบ และเฝ้าระวัง รวมทั้งปฏิบัติภารกิจคุ้มครอง และป้องกันการบุกรุกทำลายระบบนิเวศ และทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการตรวจปราบปรามทางเรือ รวม เจ็ดสิบเก้า ครั้ง จำนวน สี่สิบหก คดี มีแรงงานที่ดำเนินการตรวจสอบ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้า คน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้กำหนดแผนการประกาศพื้นที่คุ้มครอง ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทั้งหมด สามสิบห้า พื้นที่ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีพื้นที่อยู่ระหว่างการจัดทำร่างกฎกระทรวง แปด พื้นที่ ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ เก็บรวบรวมข้อมูลทางวิชาการ หก พื้นที่ ได้เห็นชอบในการออกประกาศพื้นที่คุ้มครองทางทะเลแล้ว ห้า พื้นที่ ได้แก่ หมู่เกาะกระ จังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่ชายฝั่งจังหวัดตรัง หมู่เกาะไข่ จังหวัดพังงา หมู่เกาะมัน จังหวัดระยอง และเกาะราชา จังหวัดภูเก็ต พื้นที่ชายฝั่งทะเลมีความยาวกว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร พบพื้นที่ชายฝั่งที่ประสบปัญหากัดเซาะชายฝั่งกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ซึ่งดำเนินการแก้ไขแล้วกว่า หกร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยมุ่งเน้นถึงความสอดคล้องกับธรรมชาติ โดยแบ่งออกเป็น สาม มาตรการ ได้แก่ มาตรการสีขาว มาตรการสีเขียว และมาตรการสีเทาสำหรับการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่หาดโคลน โดยวิธีการปักไม้ไผ่ชะลอคลื่น เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีผลการดำเนินงานถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนกว่า ห้าหมื่ หกพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมตร ใน สามสิบเจ็ด พื้นที่ สิบสาม จังหวัด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการดำเนินงาน สี่ พื้นที่ สาม จังหวัด ระยะทางปักไม้ไผ่รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการ ได้จัดทำกฎหมายลำดับรอง ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้ว สิบเจ็ด ฉบับ อยู่ระหว่างดำเนินการ สิบห้า ฉบับ ปัจจุบันมีชุมชนชายฝั่งจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ กลุ่ม และอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน ในการช่วยกันดูแล ปกป้อง และรักษาทรัพยากร นอกจากนี้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้มีคำสั่งที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง มาตรการคุ้มครองทรัพยากรไม้เทียนทะเล ห้ามมิให้ลักลอบขุดไม้เทียนทะเลจากป่าชายเลน หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อีกทั้งกรมยังได้ประกาศมาตรการคุ้มครองทรัพยากรปะการัง ในบริเวณพื้นที่กองหินใต้น้ำ พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดปัตตานี จังหวัดพังงา และจังหวัดกระบี่ เพื่อคุ้มครองแนวปะการัง จากการทำประมงในพื้นที่แนวปะการัง บริเวณกองหินใต้น้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางด้านระบบนิเวศ และด้านการท่องเที่ยว หากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามนโยบายรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในการฟื้นฟู ดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมทั้งสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน บนสังคมเศรษฐกิจภาคทะเล เพื่อความสมดุลและสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และภายใต้การกำกับของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบาย และแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติ ที่ได้ผลักดันงานด้านนโยบาย และให้คำปรึกษาแก่หน่วยงาน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อีกทั้งภายใต้นโยบายและการกำกับของนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่วางกรอบแนวทางการดำเนินงาน อีกทั้งส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ให้สมบูรณ์และคงอยู่อย่างยั่งยืน และส่วนสำคัญประการหนึ่งคือ ความร่วมมือของทุกภาคส่วน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อทรัพยากรทางทะเลของไทย มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป